ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นการเรียนรู้เรื่องพื้นที่ผิวของรูปทรงที่เกิดจากการหมุนนะคะ ทุกคนลองดูรูปแรกเลยนะคะ สมมุติว่าครูมีฟังก์ชันอยู่หนึ่งฟังก์ชันนะคะ ก็คือเป็น y เท่ากับ fx เป็นฟังก์ชันตัวนี้นะ อันนี้คือ y เท่ากับ fx แล้วเราจะหมุนเส้นนี้ค่ะ หมุนเส้นนี้หรือหมุนพื้นที่ที่ครูแรงเงาตัวนี้หนึ่งรอบ ถ้าครูหมุนพื้นที่ที่เราแรงเงานี้หนึ่งรอบจะเกิดรูปทรงดังที่เห็นถูกไหมคะ เป็นรูปทรงแบบนี้ หลักๆของในหัวข้อนี้คือเราอยากจะหาพื้นที่ผิว พื้นที่ผิวก็คืออย่างเช่น พื้นที่สีเขียวตัวเนี้ยที่เราสามารถจับต้องได้ค่ะ เป็นเป็นพื้นที่พื้นที่ผิวรอบนอกนะคะอ่ะ ที่มาสูตรครูพูดคร่าวๆแล้วกันนะคะ ก็คือเราจะต้องหาพื้นที่พื้นที่ผิวของหนึ่งส่วนก่อน แล้วก็บวกกันทั้งหมด เหมือนกับเราแบ่งมาเป็นส่วนๆอย่างเงี้ย เราแบ่งเป็นส่วนๆ เราหาชิ้นหนึ่งก่อนว่าพื้นที่ผิวมีเท่าไหร่ แล้วก็เราก็เอามารวมกันทุกส่วน แล้วเทคค่าลิมิตนะคะ ก็จะได้สูตรมาเป็น integrate เหมือนเดิมนะคะ แล้วพื้นที่ผิวก็จะได้มาจาก เส้นรอบวงเส้นนี้คูณกับความยาวส่วนโค้งนะคะ ถ้าเราเอากรรไกรมาตัดเนาะ เราจะได้เป็นความยาวที่ความยาวด้านนี้คูณความยาวตรงนี้ค่ะ เป็น เส้นรอบวงของวงกลมคูณกับความยาวส่วนโค้ง เพราะฉะนั้นสูตรทั้งหมดของเราเนี้ยก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้ คือจะเป็นการ integrate แล้ว เส้นรอบรูปเส้นรอบวงก็จะเป็นสอง พาย r ใช่ไหมคะ แล้วตรงนี้คือสูตรความยาวส่วนโค้งที่เราเรียนมาแล้วในหัวข้อที่แล้วนะคะ ในรูทตัวนี้เป็นความยาวส่วนโค้ง แล้วแต่ว่ามันเป็น dx dy หรือว่า dt นะคะ ส่วนตรงนี้เหมือนกันหมดเลยเป็นสอง พาย r โดยที่ r เป็นรัศมี เพราะฉะนั้นครูก็เลยจะสร้างสูตรให้เรา ท่องจำได้ง่ายขึ้นนะคะสำหรับสูตรที่เห็นก็คือเป็นตัวนี้ อ่า ข้อที่หนึ่ง นะคะ ถ้าโจทย์จะกำหนด y เท่ากับ fx มาให้ แล้วก็กำหนดอขอบเขตของ x มาให้นะคะ ถ้าเห็นเป็นลักษณะนี้ จะยกตัวอย่างให้เห็นเป็นสองรูปนะคะ มันสามารถคิดได้เป็นสองรูปถ้าโจทย์กำหนดแบบนี้มาให้เนาะ อย่างเช่นสมมติครูได้รูปเป็นรูปแบบนี้ อ่า แล้วถ้าแกนหมุนมันคือแกน x แบบนี้ เรามีสิทธิ์ทำได้สองอย่างนะคะ อ่า ตรงนี้ขอบเขตตรงนี้เป็นตัว a อ่า ใส่ขอบเขตก่อนเนาะ A ตรงนี้เป็น B ตรงนี้เป็น C แล้วก็ตรงนี้เป็น D อ่าขอบเขตบนแกน x แกน y เป็นแบบนี้ วิธีทำทำได้สองแบบก็คือ ทำให้ แท่งของเราเรายังมีแท่งอยู่นะทุกคนทำไมถึงต้องใช้แท่งเพราะว่าแท่งของเราจะเห็นเป็น รัศมีได้ถูกไหมเนี่ยเป็นรัศมีของการหมุนได้นั่นคือความสูงของแท่งของเรานั่นเองนะคะจะเป็นรัศมีของการ หมุนอ่ะแต่เราก็เคยเรียนมาแล้วเนาะรัศมีของการหมุนเนี่ยสามารถรู้ได้สองแบบทั้งแท่งที่มันเป็นขนานกับแกนหมุนหรือตั้งฉากกับแกนหมุนอันที่หนึ่งถ้าเราทำแท่งให้มันตั้งฉากกับแกนหมุน เป็นอย่างนี้ มาร์กจุดไว้ บนล่างแบบนี้ถูกไหมคะอ่าครูจะได้สูตรพื้นที่ผิวพื้นที่ผิวครูให้เป็นตัว S พื้นที่ผิวเป็น ตัว S นะคะสูตรจะเป็น integrate เอ บี สอง พายอ่ะ เอาสองพายไปข้างนอกก็ได้จะได้เหมือนเดิมเนาะ สูตรจะเป็นสองพาย integrate A ถึง B แล้วตรงนี้จะเป็นรัศมีอยู่ในวงเล็บนี้จะเป็นรัศมี คูณด้วยความยาวส่วนโค้ง ก็คือเป็นถ้าตรงนี้เป็น fx ตรงนี้ก็ dx เนาะหนึ่งบวกด้วย dy by dx ทั้งหมดกำลังสอง ส่วนตัวที่เป็นรัศมีถ้าเป็นรูปแบบนี้นะคะ ก็จะให้พิจารณาแท่งแล้วก็บนลบล่าง อ่าตรงนี้ถ้าเป็นแท่งมันตั้งฉากกับแกนหมุนเนี่ยเราพิจารณาเป็นแท่งแล้วก็บนลบล่างอ่าอันนี้คือสูตรที่ครูบอก ฉะนั้นบนคืออะไรเหมือนเดิมเนาะถ้าตรงนี้เป็น x ต้องทำเป็น y เท่ากับใช่ไหมคะอันนี้เป็นสมการ y เท่ากับ fx อ่าเพราะฉะนั้นก็คือ อ่าเมื่อกี้ครูทำแท่งผิดแท่งก็คือต้องถึงแกนหมุนเลยเนาะถึงแบบนี้ อ่า อันนี้เป็นแท่งของเราเพราะฉะนั้นบนคืออะไรบนก็คือไล่สายตาดูมันคือ fx ล่างคือ y เท่ากับศูนย์ใช่ไหมคะแกน x คือ y เท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นตรงนี้ที่เราจะใส่ก็จะเป็น fx ลบกับศูนย์นั่นเองนะคะ อ่ะลองใหม่ถ้าแกนหมุนมันเปลี่ยนล่ะ ถ้าแกนหมุนเปลี่ยนเป็น ตัวนี้ เป็นแกน y เท่ากับลบหนึ่ง ถ้าเป็น y เท่ากับลบหนึ่งครูก็ จะเป็นแท่งที่ อันใหม่อ่ะเป็นสีเหลืองแล้วกันนะคะ อ่ะเป็นสีเขียวแล้วกันนะคะเป็นตัวนี้ แสดงว่าจุดบนลบจุดล่างก็จะกลายเป็น fx ลบกับลบหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้ครูต้องมาเปลี่ยน เป็น fx ลบกับลบหนึ่งหรือใครจะเขียนเป็น fx บวกหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะคะลบจะลบเป็นบวกเนาะ เป็นแบบนี้ก็คือรัศมีของการหมุน อ่ะแต่ว่าแท่ง ของเราเนี่ยเส้นเส้นแกนหมุนอาจจะเป็นตัวด้านบนก็ได้ถ้าครูไปหมุนอยู่ด้านบน เป็น y เท่ากับสิบ อ่ะเพราะฉะนั้นแท่งของครูครูก็จะเปลี่ยนมาเป็นแท่งตรงนี้อ่ะ ครูก็ทำแท่งให้มันเป็นสีเดียวกับ แกนหมุนแล้วกันนะ จะได้ดูง่าย เพราะฉะนั้นลักษณะบนคืออะไร บนคือ สิบ ใช่ไหมคะ ล่างคืออะไร ล่างคือ เอฟ เอ็กซ์ ก็กลายเป็น สิบ ลบ เอฟ เอ็กซ์ อันนี้ก็คือสูตรที่ได้มา แล้วแต่ว่าแกนหมุนกับแท่งมันอยู่กันลักษณะไหนนะคะ อ่ะ อันที่สอง รูปแบบที่สองคือแท่งขนานก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นแท่งแบบ ตั้งฉากกับแกนหมุนแล้วแต่ว่าความยากง่ายของโจทย์นะคะ เพราะฉะนั้นตอนทำสูตรครูจะทำสูตรให้ดู สองแบบ อันที่สองเราเราไม่เอาเราเอาเป็นเส้นขนานสิ แท่งของเราอะให้มันขนานกับแกนหมุนเกิดอะไรขึ้นนะคะ อ่ะ รูปนี้ครูลบ c กับ d ไปก่อนมันไม่ได้ใช้เนาะ เราใช้เป็นตัวที่มันอยู่บนแกน x อ่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ ถ้าเราทำแท่งให้มันดูเป็นแบบในแนวขนาน กับแกนหมุนนะคะ แกนหมุนของเรายังเป็นแกน x อยู่นะ เป็นแกนเดิมนะ แต่เราทำแท่ง ให้มันขนาน อ่ะ สมมติ รูปของเรา อ่ะ ดูแท่งไปเลยก็ได้แบบนี้นะคะ ในแท่งนอนๆ ขนานกับแกนหมุน มีจุดบนจุดล่างอย่างนี้ แท่งให้มันอยู่ในรูปแบบนี้ อ่ะ เราจะได้ว่า s ของเราเนี่ยจะเท่ากับ สอง พายเหมือนกันนะคะ อินทิเกรต วงเล็บตัวนี้เป็นรัศมีเนาะ สูตรตัวนี้ก็ เป็นสูตรตัวเดิมของเรา แต่ว่า ถ้าแท่งมันนอนอ่ะทุกคน แท่งมันนอนมันเกิดเป็นเดลต้า y เกิดขึ้นเนาะ ยังจำได้อยู่ใช่ไหมคะ ถ้าแท่งมันตั้งส่วนนี้เกิดเป็นเดลต้า x ถ้าแท่งมันนอนส่วนตรงนี้เกิดเป็นเดลต้า เดลต้า y เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็กลายเป็น dx by dy กำลังสอง แล้วตรงนี้เป็น dy นะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ดูจากรูปเราเนี่ย ดูจากรูปเราเนี่ย จะดูรัศมีตรงนี้ ตรงนี้ครูเลยขอเขียนให้เป็นรัศมีก็คือระยะห่าง ระหว่างแท่งกับแกนหมุนนะคะ ระยะห่างระหว่างแท่งกับแกนหมุน ก็จะได้เป็นระยะนี้ของเรา ดูเหมือนเดิม ลักษณะการดูตัวนี้ดูเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ ตรงนี้กับตรงนี้อยากรู้ระยะห่าง ตัวนี้ให้ชื่อว่า y จำได้ใช่ไหมคะ เหมือนวิธีชั้นทรงกระบอกอะตัวนี้ชื่อว่า y และตัวนี้คือชื่อว่า y เท่ากับศูนย์ แปลว่าระยะตัวนี้ก็คือ y ลบศูนย์ y ลบศูนย์ก็จะกลายเป็น ตรงนี้ครูจะใส่เป็น y ลบศูนย์ก็คือใช้ตัว y ได้เลย integrate แบบใช้ตัว y นั่นเองนะคะ อ่า เพราะว่ามันมีเป็นแบบ เอ่อ เราไม่ต้องแทนค่านะ fx มานะ มันใช้ y เป็นตัว integrate เลยนะคะ ตรงนี้ สูตรจะเป็น y ตัวนี้ได้ทันทีนะคะ แล้วขอบเขตของรูปเราก็คือ c ถึง d ก็ใส่มาแบบนี้ อันนี้ก็คือได้สูตรในแบบที่ แท่งมันขนานกับแกนหมุนเนาะ อ่ะ แต่ถ้าแกนหมุนมันเปลี่ยนล่ะ แกนหมุนเปลี่ยนเป็นแกนข้างล่างนี้ มันก็ยังคิดได้อยู่นะคะ เป็น y เท่ากับลบหนึ่งเนี่ย เพราะฉะนั้นจะได้ว่าตรงนี้ชื่อว่า y ใช่ไหม ตรงนี้คือ y เท่ากับลบหนึ่งแสดงแสดงว่าเราจะได้ y ลบกับลบหนึ่งระยะของมันก็กลายเป็น y ลบกับลบหนึ่งก็คือ y บวกหนึ่งนั่นเองนะคะ อ่า ถ้าแกนหมุนเปลี่ยนไปเป็นเป็นแนวด้านบนบ้าง เป็น y เท่ากับสิบ เพราะฉะนั้นเราดูระยะนะ ระหว่างตัวนี้ถึงตัวนี้ ก็เอาบนลบกับล่างที่ชื่อว่า y ใช่ไหมแท่งนอนชื่อว่า y จะกลายเป็นสิบลบ y เห็นไหมคะ ตรงนี้ครูเลยเขียนเป็นสิบลบ y เราก็จะอินทิเกรตตัวนี้ไปนะคะ คูณกับไอตัวความยาวส่วนโค้งตรงนี้นะคะ แล้วเราค่อยมาดูสูตรเนาะท่อง เอ่อแล้วเราค่อยมาดูตัวอย่างเราท่องสูตรไว้ก่อน เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งถ้าโจทย์เขากำหนด y เท่ากับ fx มาให้ แล้วขอบเขตของ x ก็กำหนดเป็น ab ข้อที่หนึ่งจะได้มาสองรูปแบบนี้สองลักษณะสูตรนะคะ เป็นแท่งตั้งฉากกับแท่งขนาน นะคะ อ่ะ ข้อสองคล้ายกัน แต่โจทย์กำหนด เป็น x เท่ากับ fy แล้วกำหนดขอบเขตของค่า y มาให้ เป็น c ถึง d อ่ะ แบบนี้ ก็เช่นเดียวกันจะได้สองรูปแบบนะคะ ทั้งตั้งฉากและขนานนะ อ่ะครูวาดรูปอย่างเช่นรูปนี้ เป็น x เท่ากับ fy นะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ ถ้าแกนหมุนของเราเนี่ยเริ่มต้นเลย เริ่มต้นให้แกนหมุนของเราเนี่ยเป็นแกน y แบบนี้ ถ้าเริ่มต้นเราเลือกให้แท่งมันตั้งฉากกับแกนหมุน มันจะได้แท่งแบบนี้ ถูกไหมแท่งตั้งฉากตั้งฉากกับแกนหมุนนะคะ อ่า มาร์กจุดหัวท้ายไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้สูตรพื้นที่ผิวเราก็คือสองพายอินทิเกรตตรงนี้ใส่เป็นรัศมีเดี๋ยวค่อยใส่นะคะ ใส่ความยาวก่อน ความยาวตรงนี้แท่งมันนอน เผอิญว่าแท่งมันนอนเนี่ย มันก็ต้องเป็นหนึ่งบวกด้วย dx by dy ทั้งหมดกำลังสอง เพราะว่าตรงนี้ต้องเป็น dy ใช่ไหมแท่งนอนตรงเนี้ย ส่วนตรงนี้เกิดเดลต้า y เกิดขึ้น ตรงนี้ก็ต้องเป็น dy ใช่ไหมคะ ยังคอนเซปต์เดิมนะคะทุกคน อ่ะแล้วตรงที่เราจะหามาเติมนี้ล่ะ ลักษณะก็คือตรงนี้ให้พิจารณาเป็นแท่ง แต่แท่งเนี่ยมันจะเป็นขวาลบซ้ายอ่ะ แล้วสมการต้องทำเป็น x เท่ากับใช่ไหมคะ ดูนะ ตรงนี้เป็น x เท่ากับ fy แต่จุดนี้คือ x เท่ากับศูนย์ แกน y คือ x เท่ากับศูนย์ แปลว่าส่วนที่ครูต้องเติมตรงนี้ก็เป็น fy ลบกับศูนย์ ถูกไหม เป็น fy ลบกับศูนย์ แล้วเรา ได้ fy อะไรที่โจทย์กำหนดก็ค่อยมาแทนค่าในนี้แล้วเราก็อินทิเกรต จากนั้นขอบเขตของเส้นของเราเนี้ย มันตั้งแต่ ค่า c ถึง d ครูก็เลยใส่เป็น c ถึง d ไว้ที่นี่ เห็นไหมคะ อ่ะ ก็จะได้เป็นสูตรที่หนึ่ง อันนี้คือแท่งตั้งฉากกับแกนหมุน อีกอันนึงควบคู่กันไปก็คือแท่งขนานกับแกนกับแกนหมุนนะคะ อ่ะ สมมติว่าแท่งมันตั้งฉากกับแกนหมุน แกนหมุนก็คือแกน x ตัวนี้ อ่ะ อย่าพึ่งนะ ครูลืม แกนหมุนมันเปลี่ยนได้ ภาพเมื่อกี้ยังไม่หมด โอเค เปลี่ยนมา ทุกคนแกนหมุนดิ้นได้ ถ้าครูแกนหมุนไปดิ้นอยู่อยู่ฝั่งนี้ แกนหมุนอยู่ที่ x เท่ากับลบหนึ่ง เส้นตั้งที่ x เท่ากับใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแท่งของเราก็จะเป็นตัวนี้ ขวาก็คืออะไร ขวาคือ fy แต่ซ้ายคือลบหนึ่ง เอาขวาลบซ้ายคือ fy ลบกับลบหนึ่ง ครูเลยได้เป็น fy ลบจะลบเป็นบวกหนึ่ง เขียนไว้อย่างนี้ก็ได้ ไว้ในวงเล็บนะคะ อีกอันนึงก็คือถ้าแกนหมุนมันมาอยู่ฝั่งขวามือแบบนี้ เช่น เป็น x เท่ากับสิบ อ่ะ ครูก็จะได้แท่งอยู่ตรงนี้ มาร์กจุดไว้นะคะ จุดขวามือคือ x เท่ากับสิบ จุดซ้ายมือคือ x เท่ากับ fy เพราะฉะนั้นขวาลบซ้ายก็กลายเป็นสิบลบ fy นั่นเองนะคะ อ่า อันนี้ก็หมดละ อ่า จากนั้นมาดูรูปด้านล่างนี้นะคะ ถ้ามันเป็นแท่งที่ขนานกับแกนหมุน ใช่ไหม แท่งขนานกับแกนหมุนเราทำแค่ นี้ก็ได้ ไม่ต้องลงยาวไปถึงข้าง เอ่อ ถึงแกน x ก็ได้นะคะ เพราะว่าเราดูแค่ระยะ s จะเท่ากับสอง พาย อินทิเกรต ตัวนี้คือระยะห่างระหว่างแท่งกับแกนหมุน ใช่ไหม เป็นรัศมี แต่ว่าแท่งมันตั้ง พอแท่งมันตั้งปุ๊บเกิดเป็น เดลต้า x เกิดขึ้น ตรงนี้ต้องเป็น dx ข้างในนี้เลยต้องเป็น dy by dx กำลังสอง มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คืออะไร ตรงนี้เป็นระยะห่าง ระหว่างแท่ง กับแกนหมุน ก็คือรัศมีนั่นเองนะคะงั้นระยะห่างระหว่างแท่งกับแกนหมุนก็คือตรงนี้กับตรงนี้มันขนานกันให้ดูเหมือนกับชั้นทรงกระบอกอะตรงนี้ชื่อว่า x ใช่ไหมแกน y ชื่อว่า x เท่ากับศูนย์แสดงว่ามันกลายเป็น x ลบศูนย์ ครูเลยใส่ตรงนี้เป็น x ลบศูนย์นะคะ ก็คือใช้ตัว x ตัวนี้อินทิเกรตได้เลยไม่ต้องแทนค่าเป็นอะไรแล้วนะคะ อ่ะขอบเขตตรงนี้เป็นแกน x ใช่ไหมเราก็ต้องไปอ่าน บริเวณ ของเราตั้งแต่ a ถึง b บนแกน x อ่ะก็ใส่ a ถึง b แบบนี้ ในทำนองเดียวกันแกนหมุนดิ้นได้อีกแล้วนะคะ ถ้าแกนหมุนมันมาเป็นตัวด้านนี้ เป็น x เท่ากับลบหนึ่ง แท่งก็ยังอยู่ที่เดิมแต่ระยะมันเปลี่ยนไปนะอันนี้ชื่อว่า x ใช่ไหมคะตรงนี้ชื่อว่าลบหนึ่งขวาลบซ้ายกลายเป็น x ลบด้วยลบหนึ่ง x ลบด้วยลบหนึ่งลบจะลบเป็นบวกครูเลยใส่เป็น x บวกหนึ่งแบบนี้ ใช่ไหม หรือแกนหมุนอยู่ตรงนี้ ชื่อตรงนี้ x เท่ากับสิบ เพราะฉะนั้น ตัวนี้แท่งตัวนี้ชื่อ x เหมือนเดิมแท่งจุดด้านขวาตัวนี้คือ x เท่ากับสิบ สิบลบ x ใช่ไหมคะขวาลบซ้ายก็กลายเป็นสิบลบ x ครูก็ใส่ไว้ที่นี่อันนี้คือสิบลบ x ก็ใช้ตัวนี้อินทิเกรตได้เลยอันนี้คือรูปแบบที่สองนะคะที่ต้องจำอ่ะ รูปแบบที่สามถ้าโจทย์กำหนดเป็นสมการ เอ่ออิงตัวแปรเสริมมาให้ กำหนด x เท่ากับ ft แล้วก็ y เท่ากับ gt โดยที่ t ของเราเนี่ยอยู่ระหว่าง t ศูนย์แล้วก็ t หนึ่งแล้วกันอ่าแบบนี้ ลักษณะของโจทย์ที่มันเป็นเอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นแบบ สมการอิงตัวแปรเสริมนะคะข้อแบบนี้เราจะคิดเป็นแบบขนานแบบเดียว เพราะฉะนั้น มันจะได้อยู่สองแบบ x กับ y ถ้าเกิดว่า เราคิดในแนวที่มันขนานแกน x อ่ะสมมติครูได้ ครูได้รูปของครูเป็นแบบนี้ สมมุตินะ ถ้าเราทำแท่ง แท่งของเราเนี่ยถ้าสมมติแกนหมุนมันเป็นแกน x หรือแนวแนวขนานแกน x ก็ได้นะคะ แล้วแท่งของเราเนี่ยเราจะทำแบบแท่งขนานแกนขนานแกนหมุนตลอดนะคะ เอารูปครึ่งเดียวเนาะอ่ะแบบนี้ แท่งของเราขนานแกนแบบนี้นะคะ มาร์กจุดไว้ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราจะได้สูตร S จะมีค่าเท่ากับสองพายอินทิเกรตตัวนี้ใส่เป็นรัศมี ตรงนี้เป็นความยาวส่วนโค้งใช่ไหม ความยาวส่วนโค้งที่เป็น dt จะเป็น dx by dt กำลังสองบวกด้วย dy by dt กำลังสอง ยังจำได้อยู่ใช่ไหมคะ สูตรความยาวส่วนโค้งของ dt เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น dt อ่ะ โอเค ครูกำลังสองเรียบร้อย อ่ะ มันเลยได้เป็นรูปแบบนี้นะคะ ส่วนระยะนะคะ ตรงนี้แทนรัศมีก็คือระยะห่าง ระหว่างแท่งกับแกนหมุน ระยะห่างระหว่างแท่งกับแกนหมุนก็ทำตามเดิมค่ะ อันนี้มันขนานกันให้คิดแบบชั้นทรงกระบอกใช่ไหมคะ ตรงนี้แนวนอนเนี่ย แนวนอนตัวเนี้ยมันชื่อว่า y ถูกไหม แล้วตรงนี้คือ y เท่ากับศูนย์ มันเลยกลายเป็น y ลบศูนย์ ใส่ไว้ที่นี่ แล้ว y คืออะไร จินตนาการข้อนี้ตรงนี้เป็น dt ข้างในมุ่งหวังจะเห็นแต่ t เท่านั้นใช่ไหมคะ แปลว่าเราจะต้องเอา gt ตัวนี้จับมาใส่ที่ตรงนี้ y ของเราก็จะอินทิเกรตได้ อ่ะ ขอบเขตก็คือตั้งแต่ t ศูนย์ถึง t หนึ่ง อันนี้คือในลักษณะของแท่งเราขนานกับแกนหมุนที่เป็นแนวนอนนะคะ แต่ถ้าแกนหมุนมันเปลี่ยน ทุกคนถ้าแกนหมุนมันเปลี่ยนทุกคนก็เปลี่ยนตามแกนหมุนไปเนี่ยค่ะ อย่างเช่น ถ้าแกนหมุนมันอยู่ตรงนี้ เป็น y เท่ากับลบหนึ่ง ครูก็จะได้ระยะตัวนี้ก็กลายเป็น y ลบด้วยลบหนึ่งก็คือ y บวกหนึ่ง ถูกไหม อันนี้ชื่อว่า y อันนี้คือลบหนึ่ง บนลบล่างก็ y ลบลบหนึ่งนะคะ ก็กลายเป็น y บวกหนึ่ง แต่ถ้าแกนหมุนมันอยู่ข้างบน รูปเราแบบนี้ อันนี้คือแกนหมุนของเรา เป็น y เท่ากับสิบ สมมุตินะ อ่ะ เพราะฉะนั้นระยะตรงนี้กับระยะตัวนี้ก็จะเป็นสิบลบด้วยไอ้ตัวนี้ชื่อว่า y ใช่ไหมคะ ก็กลายเป็นสิบลบ y โดยที่ y พวกนี้นะคะ สามตัวนี้ คือ gt หมดเลยนะคะ สามตัว เอามาแทนค่า เราอินทิเกรต อ่ะ อันนี้คือรูปที่หนึ่ง รูปที่สอง สมมุติว่าแกนของครูเป็นแกน y บ้าง เพราะฉะนั้นแท่งมันต้องขนานใช่ไหม แท่งเราต้องทำขนานกับแกนหมุน เพราะฉะนั้นแท่งทำเป็นแบบนี้ พอแท่งทำเป็นแบบนี้ปุ๊บ เราเลยได้เป็น s เท่ากับ สอง พาย อินทิเกรต ใส่วงเล็บไว้ก่อน เดี๋ยวรอเติมนะคะ root ตรงนี้เป็นความยาวใช่ไหม dx by dt กำลังสอง บวกด้วย dy by dt กำลังสองนะคะ แล้วตรงนี้เป็น dt อ่ะ แล้วตรงนี้จะเติมอะไร ตรงนี้ก็ต้องเป็นระยะห่างระหว่างแท่งกับแกนหมุนเหมือนเดิม แท่งตัวนี้ชื่อว่า x ใช่ไหมคะ ตรงนี้คือ x เท่ากับศูนย์ แปลว่าขวาลบซ้ายก็กลายเป็น x ลบศูนย์ เราก็เติมเป็น x ลบศูนย์ นะคะ อ่ะ ลอกตรงนี้มาก่อนก็ได้ จะได้ไว้ดูนะคะ ในวงเล็บนี้ก็คือระยะห่างระหว่างแท่งกับแกนหมุนเนาะ อ่ะ แล้วดูขอบเขตนะคะ ขอบเขตก็คือเหมือนเดิม t ศูนย์ถึง t หนึ่ง ก็ใส่ไว้แบบนี้ อ่ะ แต่ถ้าแกนหมุนมันเปลี่ยนล่ะ แกนหมุนเปลี่ยนมาเป็นอยู่ในแนวนี้ x เท่ากับลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นจะได้ว่าระยะห่างระหว่างแท่งกับแกนหมุนเนี่ย ตรงนี้ชื่อว่า x ตัวนี้ชื่อว่าลบหนึ่ง ขวาลบซ้ายเป็น x ลบลบหนึ่ง ครูก็เลยเขียนเป็น x บวกหนึ่งเลยก็ได้ ใช่ไหม ก็ไว้ในวงเล็บนะคะ แต่ถ้าแกนหมุนมันเปลี่ยนมาเป็นด้านนี้ เป็น x เท่ากับสิบ เราจะได้ระยะระหว่างแท่งกับแกนหมุนเนี่ยก็คือขวาลบซ้ายใช่ไหม ขวาชื่อว่า x เท่ากับสิบ ซ้ายชื่อว่า x ก็จะกลายเป็นสิบลบ x นะคะ ครูก็เขียนไว้ตรงนี้เป็นสิบลบ x เช่นเดียวกัน x สามตัวนี้ทุกคนจะต้องเอา ft ลงมาใส่เป็นค่า x แล้วค่อยอินทิเกรต อ่า เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะได้สูตรทั้งหมดอยู่สามแบบนะคะ แบบที่กำหนดเป็นฟังก์ชัน x มาให้ แบบที่กำหนดเป็นฟังก์ชัน y มาให้ หรือแบบที่กำหนดเป็นฟังก์ชันของสมการอิงตัวแปรเสริมมาให้นะคะ ก็ท่องไว้สามแบบนี้ให้ได้ แล้วเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้ามาดูตัวอย่างต่อนะคะ